วันนี้เราจะ แกะกล่องกันแต่อันนี้เป็นของเล่นใหม่ ว้าว อันนี้เหลือแค่ อันเดียวแต่ มันมีข้างหลัง นี่ แต่มันจะใส่ ความหน้าเลยนะอันนี้ก็แค่เป็นโยดา ที่กดตรงนี้แล้วก็เลยกดหน้า ไม่เต็มแต่กดอ้าปาก เพื่ออะไรก็ไม่รู้แล้วก็แค่กดตรงนี้ดูนะ แค่นี้ไง อันนี้พิเศษมากเลยครับ แพ็ครวมมากันสามชิ้น เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท Bumblebee ว่า โยดาและ Chewbacca เรามาแกะกันเลยครับ Chewbacca แต่นี่แกะยากนะ ให้ผู้ใหญ่แกะนะ มีทั้งหมดสามหน้า ที่มา มิสตี้ม็อกซ์ ชิ้นต่อไปหน้ากากยูดา โยดาว่าฮ่า ฮ่า มาเป็น หน้ากากอิเล็กทรอนิกส์ สองใส่แปดสองก้อน แปด สาม เอสองก้อนนะ ดูข้างหลังกัน ขยับปากได้ว่าฮ่าฮ่า มาดูชิ้นต่อไป ก็ กดตรงนี้แล้วจะมีเสียงอย่างนี้
Wow.
มือขยับได้ แต่ขยับไปมากนะ ขยับได้ซ้ายขวา แขนก็ด้วย ตัวนี้ชื่อ ดี เจ Bumblebee นะครับ ถ่ายสามก้อน สอง เอ สามก้อน สามก้อนนะครับ ตรงขามีปุ่มกดนะครับ เรามาแกะกล่องกันเลย ใส่จีแล้วถอดหน่อยได้ไหม ใส่ก็ถอด ได้ไหม วันนี้มันอะไรที่จุด ข้างหลังมีสามโหมด มีศูนย์มีหนึ่งมีสอง เราต้องมาดูคู่มือว่าเล่นไง ดาวข้างหลัง ใส่แบตตรงเท้านะครับ จูจีจูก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 จี มันมีหมดเสียงนะครับ One two three four five go! ออติมัสพามออติมัสพาม มันอัดเสียงได้ด้วย One two three four five six seven eight nine ten
Wow. Wow. Wow.
Bye.